สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าก็มารีวิวสีเซตเช่นเคยนะคะ เซตนี้แม่ค้าขอเรียกว่าน้องมิกกี้นะคะ เพราะน้องมีหูน่ารักมากเลย นอกจากนี้ยังแถมชาร์จแบบนี้ด้วยนะคะ คลาสสิกสุดๆค่ะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สีกันไปเลยเต็มๆนะคะ ส่วนตัวขวดเนี่ยเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครค่ะ น่ารักเนาะ อันนี้คือตั้งโชว์หน้าร้านอย่างเงี้ย ก็ไฮโซแล้วเนาะเนี่ยถ่ายรูปโชว์ได้เลยนะคะ คือเซตเนี้ยคือดีมาก นอกจากนี้เนื้อสีก็คือสวยมากนะคะ อันนี้จะถ่ายให้ดูชัดๆค่ะ น้องมีสีพาสเทลครบเซต มีสีนูดสีธรรมชาติ สีแดง สีแบบออกนีออน แบบสีสดใสก็มีนะคะ แล้วก็สีพื้นฐานต่างๆ โดยเฉพาะสีแดงขายดีบอกเลยว่ามีครบทุกเฉดจริงๆ เขียวมะนงเขียวมะนาวมีหมดนะคะ นี่ นอกจากนี้ไอตัวมิกกี้เนี้ยมันมีสองด้านนะตัวเอง นี่พลิกให้ดูจ้ะ แล้วสองด้านเขาก็ดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วยนะ เขาก็ช่างเลือกความเก๋ไก๋นะคะ อันนี้คือแบ่งตามเฉดสีให้ดูนะคะ ว่าเขียวมีอะไรบ้าง นูดมีอะไรบ้าง ฟ้าม่วงน้ำเงินมีอะไรบ้าง คือแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกเลยค่ะ อ่ายังไงเซตนี้ก็ขอฝากไว้ในดวงใจอีกเซตหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าสวยมากจริงๆค่ะ ได้ไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แม่ค้าการันตีเช่นเคยจ้า